สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ This is Thailand Channel ที่นี่ประเทศไทยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะพาพวกเราไปตามล่าหาปลาสลิดนะครับ นั่นนะครับ ระหว่างทางที่เราเดินทางไปหาปลาสลิดนะครับ ผมเห็นนะครับ ด้านล่างขวาเป็นปลาช่อนนะครับ ส่วน มุมบนซ้ายตัวดำๆนั่นนะครับ นั่นคือสัตว์ประหลาดนะครับ ปลาชะโดนะฮะ ตัวนี้ไซส์น่าจะประมาณ สามสี่ โลแล้วครับ ตัวใหญ่มาก แต่เนื่องจาก ตอนนี้นะครับ เราทำในส่วนของวิถีพรานนะครับ การออกมาล่านะครับเราตั้งใจจะมาล่าปลาสลิดนะครับ เพราะฉะนั้น ปลาช่อนปลาชะโดไม่อยู่ในเกมนะครับนั้นเราจะไม่ทำอะไรเขานะ ก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติต่อไปนะครับผม ตอนนี้เราเดินทางมาสักพักนะครับ ก็เป็นหมายปิดนะครับที่นี่นะครับ ไม่มีใครเข้ามา หาปลานะครับ ก็เป็นหมาย ที่มีเจ้าของนะ ดูจากเส้นทางที่เดินมานี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างรกนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องมาเปิดทางเข้าเอาเองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วครับ ก็หมายสวยมากเลยนะครับ ผมไม่ไม่ได้เข้ามาตั้งนานแล้วนะครับ เป็นปีละ ตั้งแต่ฤดูฝนนะครับ ตอนนี้น้ำลดลงไปอยู่ ที่ขอบของลำรางนะครับ กำลังสวย โดยธรรมชาติของปลาสลิดนะครับ เขาจะ ลอยนะครับ อยู่ผิวน้ำช่วง ประมาณแดดอากาศ อ่า อากาศร้อนๆหน่อยฮะ แดดดีๆหน่อย น่าจะประมาณ สิบโมงถึงบ่ายสามประมาณนี้นะครับ เอ่อ ลืมบอกไปครับวันนี้ผมเอาปืนฉมวกนะครับ เพิ่งสั่งมาจากทาง Facebook นะครับ เอามาทำการ อ่า ล่าตัวปลาสลิดนะครับ เดี๋ยวได้ผลยังไงมาชมกันเลยนะครับ
มีพวกหัวอาหาร ใส่ต้องเล็งศูนย์กี่แท่นนั่นไกลๆกันเอ้ยเล็ง ปกติมัน น่าจะมีแนวตก
เอาละครับ ยิงไปแล้วครับ อยู่ครับ อยู่ นะครับ เนื่องจากเป็นหมายดิบจริงๆนะครับ ไม่ได้ถางไม่ได้อะไรนะครับ มันมีพวก ต้นไม้ใบหญ้าเยอะมากครับ อุปสรรคค่อนข้างเยอะ ได้มาแล้วครับตัว หลุดไปแล้วนะครับ เรียบร้อย <laughs> เอายิงอีกทีแล้วครับ อ่า อยู่ อยู่ อยู่นะครับ มีการดึงสายนะครับ ตัวนี้ขอให้ สามารถเอาขึ้นมาให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ภารกิจจะได้คอมพลีทนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเอาขึ้นมาได้ไหม อ่า มาแล้วครับ ดึงแรงเหมือนกันนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว เป็นปลาสลิดที่โตเต็มวัยแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ไซส์ประมาณเหมือนกับที่เราซื้อสลิดแดดเดียวมารับประทานกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ This is Thailand Channel สวัสดีครับ